กราเฟนเบิร์กไหลออกมาที่คาวารัสเคเลียแล้ว double touch หนึ่งทีแล้วปานนิ่มนิ่ม มาดูจังหวะต่อมาไหลมาเบิ้ลหนึ่งสองแล้วแทงออกมาที่เอ็มบัปเป้ใส่ซ้ายนิ่ม มาดูอีกจังหวะหนึ่งแทงออกมาที่คิริยานเอ็มบัปเป้แล้วชิปมาที่คริชาโอ้โห มาดูอีกจังหวะหนึ่งลาฟินยาปาดมาที่คริชาแล้วชิปมาให้คริชาอีกชาร์จนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวโค้ชคนนี้เลยโชเซ่ มูรินโญ่นั่นเองนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะแต่ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ผมหน่อยนะทุกคนนะก็ช่วยๆกันหน่อยนะก็ไปถ้าถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามผมก็จะแจก หนึ่งพัน ทองนะทุกคนนะก็มาดูโค้ชคนนี้กันเลยนะทุกคนก็เขาเป็นโค้ชที่ถนัดสไตล์ long ball counter แล้วก็เอาไวด้วยนะทุกคนนะเป็นสองสไตล์นี้นะส่วน booster เขาก็จะ boost เป็น tackling ให้เราบวกหนึ่งนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการ boost ของเขานะโค้ชคนนี้นะทุกคนก็ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็สามารถมาดูคลิปนี้ก่อนได้นะทุกคนนะผมก็จะเล่นเป็นตัวธรรมดาธรรมดาไฮไลท์เลยนะทุกคนนะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะอยากให้ผมเล่นการไฮไลท์บ้างนะผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูในคลิปนี้นะส่วนพวกเปลี่ยนตัวอะไรแบบนี้ผมก็จะไม่ได้เอาเปลี่ยนตัวเข้าเลยนะพวก epic นะก็จะเล่นแค่นี้ก็พอนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าโค้ชคนนี้จะโหดสักแค่ไหนหรือว่าอาจจะไม่โหดนะทุกคนก็มาดูกันในคลิปนี้ได้เลยมาดูทีมเราก็จะประมาณนี้นะดูทีมเขาโอ้โห epic ทั้งทีมนะทุกคนนะเมื่อกี้นะแต่ไม่เป็นไรมาเราก็มา draft แค่ริวเนลเมสซี่แล้วก็ปีกสองฝั่งของเขาไว้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะวิธีการ draft ตัวแล้วแต่สถานการณ์นะทุกคนก็มาดูกันเลยว่าโจเซ่ มูรินโญ่จะคุมทีมของเราได้ดีสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนไม่ได้ใช้ epic ด้วยนะผมก็จะเล่นแบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะทุกคนมาดูกันโอ้โหมาแล้วมาราโดน่าแทงออกมายังไงอืมล้ำหน้าวะทุกคนเกือบไปนะเมื่อกี้นะถ้าไม่ล้ำนี่โอ้โหหลุดแน่นอนนะทุกคน ดิดิเย่ด็อกบาร์นะเมื่อกี้นะ มายังไงใช่ไหมเกิลชิปออกไปก่อนนะเราจะไม่ส่งนะเพื่อป้องกันอาจจะโดนฉกได้นะทุกคนมาโกออกมาคุยชาโอ้โหคุยชาช้าไปหน่อยนะทุกคนนะชื่อมันเรียกโคตรยากนะทุกคนคุยชาคาวารัสเคเลียนะถ้าใครที่ไม่รู้จักนะแล้วก็มาเรียกใหม่นะโอ้โหลิ้นพันแน่นอนนะทุกคนแต่จังหวะนี้ไปแล้วแหลมพาดโอ้โห ซัดหลอดม่วงๆตักเตือนเราไปก่อนเลยว่ะทุกคน
Lampard remató de manera estupenda.
โอ้โหก็ได้ลูกเตะมุมไปนะผมก็จะ
Desgracia para él, la respuesta del arquero fue mejor.
ตั้งรับ ก่อนก่อนมา เขาจะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่าทุกคน เปิดมาก็โขกไว้
Despeja el peligro, al menos por ahora.
ก่อนลาฟินยาโอ้โหลาฟินยา ไร เดอร์คิกทุกคนเมื่อ
Uy, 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 quedaron mal parados, atención.
กี้โอ้โห ไปแล้วซานเชสซานเชสจี้ไป
Quedaron muy expuestos atrás.
ก่อนจี้ไปก่อนจี้ไปก่อนช้าไป นิดนึงว่ะ
No, hasta ahí llegó nomás.
โอ้โหถ้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึงได้เลยนะจังหวะนี้
Abre la defensa con un pase entre líneas.
เจ้าหนูลูอิสแทงมาที่ซานเชสตัดเข้าในมาก่อนแล้วไหลออกมาควิชาปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห ทุกคนนึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะเมื่อกี้นะโอ้โหยิงธนูไป หนึ่งทีสองทีสามทีนะเมื่อกี้นะโอ้โหได้มาหนึ่งประตูแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเล่นดีเลยนะทุกคนนะถ้าใครเปิดได้ควิชาคาวารัสเคเลียนะทุกคนโอ้โหเล่นดีอยู่นะผมจับมาเล่นหน้าเลยนะทั้งๆที่เขาเล่นปีกซ้ายนะทุกคนมา ดูกันต่ออืมมายังได้อยู่แทงออกมาที่ลาฟินยาเบิ้ลออกมาที่ลาฟินยาอีกครั้งหนึ่งแล้วชิปมาเอ็มบัปเป้โขกมาควิชาโอ้โห เรียบร้อยทุกคนนี่ไงแหละยิงธนูไปอีกหนึ่งทีแล้วนะควิชาคาวารัสเคเลียนะทุกคนโอ้โห สิบเก้านาทีโอ้โหลุ้นแฮตทริกเลยทุกคน โอ้โหเห็นไหมทุกคนสำหรับแผนนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะแล้วก็โค้ชคนนี้นะทำให้เราเล่นดีด้วยนะก็อยู่ที่โค้ชด้วยนะเกือบไปทุกคนลูกนี้ก็ดูกันยาวๆนะทุกคนนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะสำหรับโค้ชคนนี้นะดูทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังด้วยนะทุกคนถ้าครึ่งแรกมาเล่นดีแล้วก็เราต้องไปดูกันครึ่งหลังนะว่ามันจะวิ่งดีวิ่งดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะทุกคนก็มา ดูเลยแล้วโขกมายังไงคอตาโกด้าโดนฉกไปแล้วซานเชสแทงมาที่เอ็มบัปเป้อืมเอ็มบัปเป้ช้าไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะ มายังไง แล้วอาซาโดนดักอืมเฮเดนอาซาแล้วไม่ถึง แล้วไหลออกมาเอ็มบัปเป้ตอกส้นมาซานเชสแทงมาที่เอ็มบัปเป้อีกหนึ่งครั้งแล้วไหลมาที่ลาฟินยาลาฟินยารอแล้วปาดมาโอ้โห เกือบได้แฮตทริกทุกคนคาวารัสเคเลียนะเมื่อกี้นะโอ้โหนิดเดียวมาเรายังได้บุกต่อทุกคน one two three four five six seven eight nine ไม่ได้ทุกคนโอ้โหต่อบอลสองครั้งแต่นับถึงเก้าเลยนะเมื่อกี้นะทุกคนมาดักได้อีกแล้ว ช้าไปนิดนึงว่ะทุกคน ยังไงไหลมาที่เอเดนอาซาโอ้โหโดนตัดไปแล้วครับจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งสองแล้วมาที่โลเปสแทงช้าไปนึงแต่ก็ยังได้อยู่ลาฟินยาโอ้โห ส่งไม่ดีเองทุกคนลูกนี้มาแต่เรายังได้อยู่ลาฟินยาอีกแล้วทุกคนยังไงเอ็มบัปเป้ปาดมาโอ้โหหลบทำไมโอ้โหว่าจะให้คาวารัสเคเลียนะทุกคนเมื่อกี้โอ้โหแต่มันหลบเฉยเลยทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โหยังลุกขึ้นมาเร็วอยู่นะเมื่อกี้ ยังได้อยู่ลาฟินยาแทงออกมาที่เอ็มบัปเป้แล้วไหลออกมา หนึ่งสอง ไม่ได้วะทุกคนก็โดนเคลียร์ออกหลังไปก่อนนะโอ้ได้ลูกเตะมุมใหม่ครั้งนะทุกคน ผมก็จะใช้สูตรเดิมเลย
Hay buenos cabeceadores en el área.
นะ สูตรพุ่งๆยัดๆ ของเรานะ
Atenta la defensa.
มาดูจังหวะนี้พุ่งพุ่งมาโอ้โหยังเซฟไว้ได้วะทุกคนดูช้าไปนิดนึงใส่ซ้ายโอ้ย ตะข่ายขาดแล้วนะแต่ทำไมสกอร์ไม่ ขึ้นวะทุกคน
No sé si estaba incómodo o se apuró,
โอ้โห ตะข่ายโอ้โหเสียงโคตรดังนะเมื่อกี้แ
pero no pudo darle buena dirección al tiro.
ต่ไม่เข้าเฉย เลยโอ้โห
Vale el intento, de todas formas.
ผมว่าตะ ข่ายขาดแน่นอนนะ อือ เอ ไอ มองไม่เห็นนะว่ามันเข้านะ วี อาร์ ไม่เช็คเลยเมื่อกี้ โขกไปมาดูกันต่อไม่เป็นไรนะทุกคน ยังไงไหลออกมาโลเปสแทงออกมาที่คาวาสเคเลียแล้วพาม้วนหนีมาสองตัวแล้วปั่นโอ้โห เบาไปนิดนึงนะทุกคนเมื่อกี้นะก็น่าจะหมดเวลาครึ่งแรกนะทุกคนนะก็นำอยู่สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะเราก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าเราเอา epic มาสำรองทั้งหมดเลยนะทุกคน
Esa ráfaga de goles le alcanzó para conseguir una ventaja cómoda
ก็จะไม่มีตัว การ์ดไฮไลท์ เลยนะการ์ดไฮไลท์ก็มี
y controlar el primer tiempo.
แค่ ตัวที่เราเอาลงอยู่นะตอนนี้นะ
Si mantengan así,
ทุกคนนะผมก็เลย
no van a tener problemas para cerrar el partido.
จะ ไม่ เปลี่ยนนั่นเองนะก็จะเล่นชุดนี้แหละก็จะได้มันๆหน่อยนะทุกคนนะก็จะได้ดูประสิทธิภาพโค้ชได้เต็มเกมนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยทุกคนมา อย่างไงซิวาแทงมาแลมพาร์ด แทงออกมาที่ดอกบาเบิ้ลออกมาก็ยังติดอาราโค เบิ้ลหนึ่งสองหนีสบายลูกนี้ไปแล้วอาราโค ไหลมาที่ลาฟินยาเบิ้ลเข้ากลางมาเบิ้ลหนึ่งที่สองที่โอ้โห ไม่น่าเลย ลูกนี้ยังไงยังดักได้อยู่ลาฟินยาลองแทงลองดูไปแล้วยังปาเป้แล้วชิปมากริชานิ่มๆโอ้โห แฮตทริกจนได้ทุกคนโอ้โห มาแล้วนับสามแล้วนะคาวารัสเคเลียนะทุกคนโอ้โหจัดมาสามประตูแล้วนะทุกคนถือว่าเล่นดีมากๆนะถ้าใครยังไม่ได้ไปเปิดแพ็คเขียวก็รีบๆไปเปิดนะทุกคนนะเพราะว่ามันเล่นดีอยู่นะถ้าใครไม่มีปีกหรือว่าไม่มีกองหน้าจำเป็นนะทุกคนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ไปอีกแล้วทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โห ล้ำหน้าวะทุกคน
Estuvo rápida y
คาวารัสเคเลียของเราโอ้โหนิดเดียวถ้ายืนปิดเส้นนะเมื่อกี้ไม่ล้ำแน่นอนนะทุกคนโอ้โห นิดเดียวจริงๆทุกคนเกือบได้เม็ดที่สี่มานะอืมยังวันนี้ ยังไม่ได้วะทุก
Dejando en claro sus intenciones con este gol desde el arranque.
คน ยัง ไงเนมาเขาเปลี่ยน ตัวเนมาเข้ามาหรือ
Vamos a ver cómo responde ahora el equipo rival.
เปล่า ไปแล้วแทงอีกหนึ่งทีจังหวะนี้แทงอีกสองทีโอ้โหไม่ได้วะทุกคน มา มาที่บูโน่เฟร์นันเดสไหลเข้ากลางมายังดักได้ ไหลมาให้เอ็มบัปเป้แทงมาที่
Se interpuso bien en la trayectoria.
เกือบถึงนะทุกคนเมื่อกี้นะ มาติดโอ้โหเราโคเล่นโคดีทุกคน เราโคก็เป็นการไฮไลท์แพ็คม่วงนะทุกคนนะ ก็จะมีแพ็คม่วงแล้วก็แพ็คเขียวผสมผสานกันไปนะสำหรับแผนนี้นะดูวันทูหนึ่งสองคาวาลัสเคเลียโอ้โห สี่เม็ดแล้วทุกคนโอ้โหดูยิงธนูโอ้โหเขายิงธนูจำนวนตามลูกที่เขายิงเลยทุกคนโอ้โหไม่ใช่นะมันเป็นท่าดีใจอยู่แล้วนะทุกคนนะโอ้โหมาแล้วทุกคนสี่เม็ดโอ้โหไม่เล่นแล้วทุกคนไปเอาเม็ดที่ห้าเลยดีกว่าโอ้โหเขาวิ่งตามแล้วจังหวะนี้สบายสบายปั่นเข้าไปโอ้โห โอ้โหทุกคน
No se puede ignorar el error
โอ้ โหใครเห็นก็ว่าเข้า
cancha, ¿eh?
ผมก็ยังงงเลยว่ามันไม่เข้าได้ยังไงเมื่อกี้นะ
Muy,
โอ้โหว่าจะนับห้าซะหน่อยนะทุกคน
Cuatro goles
ไม่เข้าเฉยเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ดูลูกง่ายๆไม่เข้านะลูกยากๆกลับเข้านะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> มาดูกันต่อโอ้โหไปแล้วโลเปสเล่นโคตรดีทุกคนตัวฟรีนะของเราไปแล้วคาวาราสเคเลียตัดเข้าในมาม้วนหนีโอ้โหไม่ได้วะทุกคน เยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้นะมา เบิร์นออกมาโอ้โหส่งไม่ดีลูกนี้ยังไงโดนสวนกลับแล้วตอกส้นมาช้าไปนิดนึงบูโน่ไหลเข้ามาที่ซานเชสเบิร์นหนึ่ง เอ็มบัปเป้ น่าจะแบบไม่กดแทงนะทุกคนถ้ากดส่งธรรมดานี่ได้วันทูหลุดแน่นอนนะเมื่อกี้นะ มายังไง แบร์นาโดซิวาก็คืนกลับมาที่ซิวาช้าไปนิดนึงแล้วโดนสวนกลับแล้วแทงลูกนี้ไปแล้วทุกคนคาวาราสเกเลียจี้จี้เข้าในแล้วแล้วดับบันทัดแล้วหลอกไปหนึ่งทีแล้วหมวนหนีมาสองตัวแล้วปาดเข้าในมาไม่ได้วะทุกคนโอ้โหวิ่งดักไว้ก่อนวิ่งดักไว้ก่อนนี่ไงล่ะติดโลเปสอีกแล้วดูคาวาราสเกเลียหลอกไปหนึ่งทีจี้จี้จี้แล้วม้วนหนีขึ้นมาแล้ว fake shot อีกหนึ่งทีโอ้โหไปแล้วทุกคนหัวบุ่นแน่นอนไปสองตัวแล้วได้ assist แน่นอนโอ้โห เบาไปนิดหนึ่งนะเมื่อกี้นะโอ้โหเล่นดีจริงทุกคนผิวด้วยนะ ถ้าใครยังไม่มีนี่ผมแนะนำให้ไปเปิดเลยนะทุกคนนะ เวลตันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะทุกคนถือว่าเล่นดีแล้วก็ค่าพลังเยอะอยู่นะ มาจีออกมาแล้วไหลต่อมายังไงอยู่ที่คาวาราสเคเลียอีกหนึ่งครั้งแล้ว fake shot โอ้โห fake shot อะไรวะทุกคนมันยิงเลยว่ะเช็ค fake shot ไม่ติดนะเมื่อกี้นะมา แต่เรายังได้อยู่ขออีกลูกหนึ่งเทิร์นหน้าจังหวะนี้ตอกส้นมาโอ้โหไม่ถึงแต่ยังได้อยู่มาที่คาวาราสเคเลียม้วนหลอกหนีมาแล้วปั่นโอ้โห โอ้โหน่าจะหมดเวลาแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ได้มาสี่ประตูต่อศูนย์นะสำหรับแผนนี้นะสำหรับโค้ชคนนี้นะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ก็สามารถดูคลิปนี้ก่อนได้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ